สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับที่ลมโชยสองนะครับ วันนี้ก็เปิด ตอนเที่ยงนะครับเปิดตัดผมเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ไป เกี่ยวข้าวคนข้าวตากข้าวนะครับก็มาตัดผมเหมือนเดิม ก็มาตัดรองทรงกลางนะครับ ช่วงนี้ก็ งาน ธุรกิจรัดตัวนะครับก็ทำงาน อาชีพทำนานะครับก็ลำบากหน่อยนะครับ ตัวฝนตกบ้างนะครับ ก็รีบทำนะครับ รีบตากรีบเกี่ยว อุตส่าห์รีบแล้วนะครับแต่ว่ายัง ล่าช้าจนได้นะครับ เดี๋ยวนี้ฤดูฝน ส่วนมากจะไม่ตกตามฤดูกาลนะครับคือจะตกคิดจะตกตอนไหนก็ตกนะครับเลยรีบหน่อย บางวันก็เลยไม่ได้ตัดผมเต็มร้อยเลยนะครับ วันนี้ก็มาตัดรองทรงให้ดูนะครับ รองทรงใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ รองฟัน ปัตเตอร์เลียนนะครับขึ้นทรงนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งขึ้นทรงตัดทุกครั้งนะครับเพราะว่า เวลาเรา งานตวัดงานตวัดแบบนี้นะครับจะง่ายนะครับจะเร็วกว่านะครับ เราไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์บ่อยนะครับ แล้วก็ตวัดขึ้นไปเลยนะครับตวัดแบบนี้เลยนะครับ ใช้วิใหญ่ช่วยบ้างนะครับตรงไหนยาว ก็ใช้วิใหญ่ตัดขึ้น แบบนี้นะครับ เราก็ขึ้นทรง ตวัดไปด้วย เราทำความนวลไปด้วยเลยนะครับ เพราะเวลาขึ้นทรงบางครั้งเราไม่ได้ ใช้หวีใหญ่ประจำนะครับเราก็ใช้การตวัดแบบนี้เลยนะครับ ใช้หวี ช่วยเป็นบางครั้งนะครับ ส่วนที่ยาวจะใช้หวีใหญ่ปาดตัดนะครับแต่ส่วนที่สั้นทำให้นวลไปด้วยนะครับเพราะการใช้การตวัดโดยอาศัยว่าใช้ ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งในตัวป้องกันไม่ให้ขาวนะครับ ป้องกันไม่ให้ขาว เพื่อนจะสังเกตเห็นว่าผมจะใช้หวีใหญ่ในการปาดตัดทุกครั้งครับ ตรงไหนที่ส่วนที่ยาวผมจะใช้หวีใหญ่ในการปาดตัดนะครับ ส่วนส่วนที่สั้นแล้วผมจะใช้การตวัด เราตวัดแบบไม่ต้องกลัวขาวนะครับเพราะเราใช้รองฟันเบอร์หนึ่งรองเอาไว้เลยนะครับ นี่รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ เพื่อจะสังเกตเห็นว่า ใช้ทั้งหวีใหญ่ใช้ทั้งรองฟันเบอร์หนึ่ง ส่วนหวีใหญ่ก็จะใช้ ตัดขึ้นทรงเวลา ตอนที่ตรงไหนที่ยาวมากเราก็ใช้หวีใหญ่ช่วยในการ ตัก ช่วยในการ ตักผมมานะครับแบบนี้นะครับ ตักมาตักมา ถ้าได้กรอบทรงแล้วเราก็ใช้หวี ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งตวัดตวัดตวัดเลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้ใช้รองฟัน เยอะไม่ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์บ่อยนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนเครื่องเดียวใช้รองฟันเบอร์เดียวนะครับในการขึ้นทรงครับ ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่ได้โยกฟัน ขยับฟันนะครับ ฟันเป็นปล่อยไว้เบอร์ศูนย์เลยแล้วเอารองฟันเบอร์หนึ่งมาสวมตัดขึ้นรองนะครับรองตัดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นรองทรงครับรองทรงกลางนะครับ ดูรอบๆนะครับ จะมีนวลจะมีขาวมีนวลขึ้นนะครับ ตรงไหนที่ยังเป็นดำเราก็ตวัดขึ้นใหม่นะครับ พยายามทำทั้งสองให้เท่ากันนะครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำให้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าถ้ายาวมากก็ใช้ กรรไกรตัดออกไปเลยนะครับตัดออกไปเลย แล้วค่อยใช้ฟันปลา มาสับมาซอยนะครับ เดี๋ยวผมตัดออกให้ดูเลยนะครับใช้ฟันปลาตัดเลยนะครับ ส่วนมากส่วนมากผมจะตัด ใต้คิ้วแล้วก็บนคิ้วนะครับ เรียกว่าใต้คิ้วกับเนื้อคิ้วนะครับ เราก็ตัดด้านหน้าออกนะครับตัดด้านหน้าออก ครับก็เบ็ดเสร็จนะครับประมาณนี้นะครับผมจะไม่กั้นให้ดูและจะไม่ซอยให้ดูนะครับ จะขึ้นทรงให้ดูและตัดด้านหน้าให้ดูนะครับ ถ้าหนาเกินไปใช้ฟันปลาเลยนะครับใช้ฟันปลา ถ้ายังไม่นวลเราก็ตวัดขึ้นอีกนะครับ เราก็ใช้ ใช้เป็นปัตเตอร์เลียนกันขอบมากั้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มีเส้นสายสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับการขึ้นทรงรองทรงกลางใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับการกั้นและก็การซอยนะครับผมจะทำเฉพาะการขึ้นทรงให้ดูนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ